วิ่งเทรล ยี่สิบ โลเตรียมอะไรไปบ้าง รองเท้าเทรล Hoka Speedgoat หก เรายังไม่ได้ไปซักเลยนะคะ ก็จะเลอะๆหน่อยนะ เพิ่งกลับมาจากสนามที่โป่งแยงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถวิ่งถนนได้ วิ่งพวกเอ่อโคลนอะไรต่างๆ ถนนทางดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างดีไม่ไม่วืดมากนะคะ ออลาวนะคะ สามารถใช้ทั้งพื้นถนนแล้วก็พื้นดินได้ อันที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเป้น้ำเป็นของ Decathlon นะคะเอ่อจุประมาณ สิบ ลิตร สิ่งที่เราชอบมากของตัวเนี้ยก็คือตัวเนี้ย จะมีซิปข้างหลังนะคะ เหมือนแบบเป็นนินจาเต่าอ่ะ มันสามารถแบบเปิดของออกมาแล้วก็เก็บของพองๆได้อย่างเงี้ยพวกถุงยา rain coat อะไรเงี้ย มันก็จะไปพองข้างหลัง โดยไม่เบียดหลังเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบมาก ช่องค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างดี แบบมีช่องเก็บหลายๆช่องอะไรอย่างเงี้ย สะดวกมากนะคะ สิบ ลิตร อืมค่ะ ก็คือเสื้อผ้าเนาะ เสื้อแขนยาวเป็นของ Fix Me เอ่อ กัน ยู วี ได้ด้วย คือมันกันได้ถึงมือเลยนะ เนี่ย มันจะสอดนิ้วแบบนิ้วโป้งไปถึงฝ่ามือตรงเนี้ย สิ่งที่เราชอบผ้าที่ค่อนข้างเย็นนะคะ คือเวลาเราเหงื่อออก มันแนบผิวใช่ไหม มันทำให้ร่างกายเราเย็นไปด้วยนะคะ เวลาเราเหงื่อออก เราใช้แล้วเราประทับใจก็ไปซักแล้วมันก็ไม่ได้เหลืองนะคะ ตอนนั้นน่ะคือเรา ล้ม <laughs> คือเราล้มแล้วมันเลอะดินอะไรอย่างเงี้ย แบบตรงบริเวณเนี้ยคือมันเลอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ซักออกนะ กางเกงวิ่งของ เอ่อ Training Lab นะคะ กางเกงวิ่งประจำของเราอยู่แล้ว มันข้างในมันจะเป็นเลกกิ้งนะคะ แล้วมันก็จะใส่พวกเอ่อมือถืออะไรได้ เราชอบใส่มือถือไว้ฝั่งนี้เก็บของทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นสายคาดบิบนะคะ รัดเป็นสายคาดเอวตรงนี้อย่างนี้ไปอะไรเงี้ย สะดวกกว่านะคะ ที่จะแปะที่เป้น้ำเผื่อเวลาเป้น้ำอ่ะเราอยากจะถอดอะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะได้ไม่ต้องมานั่ง แกะออกอะไรเงี้ย ถุงเท้า ถุงเท้าเนี่ยก็จะเป็นถุงเท้าวิ่งที่ต้องค่อนข้างค่อนข้างมีความมีความหนาเนาะ เพราะว่าอาจจะต้องแบบรองรับแรงกระแทก รองรับแบบการเสียดสีของเท้าเวลาขึ้นลงอะไรเงี้ย ถุงเท้าก็ต้องโอเคหน่อย อันนี้ของใช้ของ personal base นะ ใช้มานานแล้ว จริงๆใช้กับวิ่งวิ่งงานธรรมดาด้วย ก็วิ่งเทรล ยี่สิบ โลก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ หมวก อุปกรณ์กันแดดนะคะ พวกหมวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ของ Nike Dry Fit เวลาเราเหงื่อออกเนี่ย จะระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี เหงื่อออกปุ๊บอะ ข้อดีของมันคือหมวกมันจะเรืองแสง <laughs> เออสิ่งที่เราชอบคือมันเรืองแสงมากขึ้นกว่าเดิม เวลาสาดไฟมาอย่างเงี้ยก็จะมองเห็นในที่มืด ผ้าบัฟนะคะ เป็นของ Decathlon ผ้าบัฟอันนี้ โอ้ตีขนหมามาหนึ่ง ใส่ไว้แบบตรงข้อมือนะคะ แล้วก็เอาไว้ซับเหงื่อ แบบเวลาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย เหงื่อมันแบบไหลเข้ามาแล้วเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอาอย่างเงี้ยมา tap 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 แล้วก็เช็ดออกนะคะ แบบไม่ได้เช็ดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องสำอางหลุด ก็ tap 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 นะคะ ก็จะดีกว่าทิชชู่ พกทิชชู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้อันนี้ไปเลย บางคนอาจจะเอาแบบผ้าบัฟแบบโพกหัว โพกคอกันกันแดดที่คออะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวเราไม่ได้ใช้นะคะ เอาไว้แบบเช็ดเหงื่อเป็นหลักอย่างเดียว เพราะว่าเสื้อเราสีขาวเนาะ เดี๋ยวเสื้อมันเปื้อน แล้วก็แว่นกันแดดนะคะ อันนี้เป็นแว่น Polarize นะคะของ Capvo วิ่งเทรลอ่ะยังไงก็ต้องเจอแดด อืม แบบสมมุติว่าเราอยู่บนดอยอะไรเงี้ย เราเจอแดดแน่ๆนะคะ ก็แนะนำให้พกแว่นกันแดดไป จะช่วย สายตาเราได้เยอะ ถ้าตาเราไม่เหนื่อยตัวเราก็ไม่เหนื่อยด้วย อื่นๆที่สำคัญเช่นกัน ยี่สิบ โล มีเสี่ยงที่จะโดนฝนแน่นอนก็พกเสื้อกันฝนไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อกันฝนปกติ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เอ่อ first aid นะคะเอ่ออุปกรณ์ทำแผล ยาแก้แพ้ ทั้งกิน ทั้งทานะคะ ก็พกไปด้วยนะคะ เพราะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เคยเจอเพื่อนที่ไปเดินป่านะคะ แล้วก็เราไม่ไม่รู้ว่าตัวโดนโดนตัวอะไรนะคะ มือมือบวมอะไรอย่างเงี้ย ก็กินยาแก้แพ้ก็ช่วยได้นะคะ พกไปสิ่งสำคัญมาก สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ น้ำ น้ำในระยะ ยี่สิบ กิโลนะคะ เขาแนะนำว่าให้พก หนึ่ง ลิตรขึ้นไปนะคะสามารถเป็นถุงถุงน้ำนะคะ ประมาณ หนึ่ง ลิตร อันนี้ หนึ่ง ลิตรเป๊ะนะคะ ก็เราจะใส่อันนี้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าเพียวๆนะคะ ก็จริงๆอ่ะเราจะพกไปอีก เอ่อ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ คู่ไปอีกข้างหน้า ยัดมาข้างหน้าตรงนี้ อืมคือเป้น้ำอันเนี้ยจะยัดข้างหลังตรงเนี้ยได้ แล้วมันจะทำให้เราอ่ะ เอ่อ กินสะดวกนะคะ ก็คือแบบดูดดูดน้ำได้เลยอะไรเงี้ย เออ แล้วก็อีก สองร้อย อย่าเออ ห้าร้อยมิลลิลิตร อย่างละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็วางไว้คู่คู่ข้างหน้าตรงนี้ อืม ซึ่งคู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเราจะเป็นน้ำผสมเกลือแร่นะคะมิโนไวทัลนะคะ ก็จะเป็นซอง ซองนึงอ่ะจะใช้ได้ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร อืม ก็เราใช้หนึ่งซอง แบ่งครึ่งกับสองขวดนี้นะคะ สองขวดนี้ก็เป็นของ Decathlon เหมือนกัน เป็นน้ำอันเนี้ยนะถุงน้ำอันเนี้ยก็จะเป็นของ Decathlon เอ่อ อันเนี้ยจะเป็นแบบนิ่ม อันเนี้ยจะเป็นแบบแบบแข็งนะคะ ข้อดีข้อเสียจะต่างต่างกัน ก็คืออันเนี้ยมันจะมีความแบบยูๆอ่ะ มันจะทำให้ใส่กระเป๋าค่อนข้างยากยากกว่าอีกอันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าข้อดีข้อดีของมันก็คือ พอเรากินน้ำหมดแล้วอ่ะ มันก็จะย่นได้ใช่ไหมคะ เราก็แบบ เออ เราก็สามารถยัด GoPro เข้าไปข้างในได้อะไรเงี้ย แบบไม่เบียดพื้นที่กัน ก็จะเป็นข้อดี แต่ว่าบางคนอาจจะชอบเป็นขวดแข็งมากกว่านะ เพราะว่ามันรักษารูปร่างได้ดีกว่าอะไรเงี้ย แบบไม่ไม่ย่นแบบเวลาดึงน้ำดึงดึงขวดน้ำเข้าออกอะไรเงี้ย อาจจะชอบแบบนี้มากกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ เป็นของที่เราพกไประหว่างทางนะอะมิโนไวทัลนะคะ เป็นช็อตกินทุกชั่วโมง สมมติว่าถ้ากะกะแล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเงี้ย ก็จริงๆพกไป สี่ห้า ซอง แต่ว่าจริงๆเราว่าพกไปประมาณ สี่ ซองได้สำหรับสำหรับ ยี่สิบ โลนะ จริงๆอ่ะระหว่างทางอ่ะจะมีจุดพักอยู่แล้ว แตงโม ข้าวต้มมัด พวกผลไม้ ข้าวไข่เจียวอะไรเงี้ย บางที่เป็นมาม่านะคะ เขาก็จะมีแจกของอะไรเงี้ย จริงๆก็กินอันนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกเราแล้วกัน ถ้าสมมติว่าใครที่อยากทำ performance มันอาจจะให้พลังงานช้ากว่าไอ้พวกนี้นิดนึงนะคะ พอกินแล้วอันนี้จะแบบมีพลังงานแบบเข้าเข้าเร็วนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซีเรียสมากเราก็กินที่จุดพักก็ได้นะคะ ก็อาจจะเอาไปน้อยลงอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ไม่หนักด้วย แต่ว่าเอาจริงก็เออเผื่อๆไว้ก็ได้นะคะอีกอันนึงที่สำคัญมากๆนะคะ ห้าม ห้ามลืมเลยก็คือพวกเกลือแร่เม็ด อืมเกลือแร่เม็ดนะคะสำคัญมากก็พกไปนะคะ กินก่อนแข่งขัน แล้วก็กินระหว่างแข่งขันนะคะ ก็จริงๆอ่ะพวกน้ำเกลือแร่ก็ช่วยได้เนาะ แต่ว่าเออจริงๆอ่ะพกไปฉุกเฉินอย่าเราเสียเหงื่อเยอะนะคะแล้วมันก็จะแบบมีโอกาสเกิดตะคริวได้สำคัญมาก เพราะว่ามันคงจะไม่สนุกถ้าเราแบบเป็นตะคริวนะคะอ๋อพวกขนมต่างๆ แบบเผื่อๆไว้อะไรเงี้ยเผื่อหิวเผื่อกินจุบจิบแบบพวกเยลลี่ก็แบ่งกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยแล้วก็พวกแบบช็อกโกแลตอะไรเงี้ย race ที่เราไปเราพก KitKat ไปด้วยนะคะ ก็ KitKat มันก็จะแบบอร่อยเป็นพิเศษ เป็น KitKat ที่อร่อยมาก ไปแอลกอฮอล์นะคะเผื่อเวลากินกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยมือเราอาจจะสกปรกนะคะทิชชู่แบบพกพาอันนี้สำคัญมากสำหรับแบบคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะเวลาแบบเข้าห้องน้ำเอ่อตามจุดพักต่างๆหรือว่าจุดสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยบางที่เขาไม่ได้ให้ทิชชู่มาเนาะก็พกทิชชู่ไว้นะคะ ลูกอมอีกอันหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำแบบว่าพกพานะคะอันนี้จะเป็นของ Decathlon เหมือนกันมันจะแบบเอ่อบีดาอันนี้ประมาณสอง สองร้อยมิลลิลิตรมันก็จะเก็บอย่างนี้ได้เวลาถืออ่ะมันก็จะถือแบบนี้ถือด้วยนิ้วโป้งนะคะเทน้ำแล้วก็แบบกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยของที่ใน race บังคับให้เอาไปสำหรับยี่สิบโลนะคะของมิวเนี่ยจะเป็นเอ่อถุงน้ำให้ถึงหนึ่งลิตรนะคะแล้วก็เป็นแก้วน้ำ อืม อีกนิดนึงก็คือ ขวดน้ำอันเนี้ย จริงๆเขาให้พกไปประมาณลิตรนะประมาณลิตรลิตรหนึ่งลิตรขึ้นไปแต่มิวพกประมาณเอ่อ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะไอ้สองอันเนี้ยจะหมดเร็วสุดเพราะว่ากินง่ายก็อันเนี้ยจะเป็นตัวที่เอาไว้เติมพวกน้ำเกลือแร่ระหว่างทางนะคะในจุดพักอย่างเงี้ยเขาให้แบบเออสนามมิวให้โพคาริอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยจะเติมง่ายพอดึงออกมาแล้วก็เติมได้เลยนะคะแล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วยเออไม่ไม่ได้ใช้เป็นตัวนี้แบบเติมโพคารินะคะเพราะว่ามันอาจจะค่อนข้างแบบเทอะทะลำบากนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะแล้วก็เรื่องทำความสะอาดถ้าใส่แบบพวกเกลือแร่มันอาจจะแบบไปตกค้างในท่อนะคะก็จะชอบใส่เป็นอันนี้มากกว่าเงินสดสำรองเอาไว้นะคะเผื่อจำเป็นต้องใช้เนาะแล้วก็พวกบัตรประชาชนนะคะพวกบัตรประชาชนก็เผื่อไปหน่อย สาวๆนะคะก็พกพกลิปสติกไปนะคะช่วยได้ <laughs> เราน่าจะได้ไม่อ่อมระหว่างทางนะคะพกไปด้วยนะคะแบบเล็กๆเนาะแล้วก็อันที่สำคัญเหมือนกันก็คือยาดมนะคะช่วยได้ระหว่างทาง ก็ทำให้ boost boost energy นะคะของอย่างอื่นที่ไม่ได้เตรียมไปแต่สำคัญมากๆคืออะไรนะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยเซตนี้ครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดมีทั้งแบบหน้าอันนี้เราใช้ของมิซูมิใช้ที่หน้านะคะแล้วก็ที่ตัวเราใช้ Biore นะคะเอ่อเป็นสูตรกันน้ำอันนี้เป็น Banana Boat นะคะเอ่อเป็นสปอร์ตเออก็จริงๆใช้สลับสลับกันสเปรย์นะคะสเปรย์พวกกันทากกันยุงกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ฉีดก่อนนะคะฉีดก่อนที่ไปใน race วาสลีนนะคะวาสลีนก็พกแบบเอาไว้ตามพวกข้อพับอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีการเสียดสีบ่อยก็จะช่วยได้เวลาที่เราออกกำลังกายนานๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะผิวมันมีการเสียดสีนะคะก็จะได้ไม่ต้อง pain มากเวลาระหว่างที่แข่งแข่งขันนะคะก็จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งอืมของที่เอาไป trail ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับระยะ ยี่สิบ โลนะคะไม่ได้แบบถึงเวลามืดเนาะคือเริ่มประมาณหกโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเสร็จประมาณอ่าเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยได้เที่ยงหรือเวลา cut off เนี่ยประมาณบ่ายโมงนะคะก็จะไม่ได้เจอแบบช่วงที่ช่วงมืดนะคะถ้าแบบช่วงมืดเนี่ยก็อาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างเช่นพวกไฟฉายเอ่อพวกแบตสำรองก็ประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกคน enjoy สำหรับทุกสนามที่ทุกคนไปแข่ง